ที่ฉันพูดมาเนี่ยแกฟังบ้างไหม
ก็ฟังอยู่เนี่ยพ่อนั่นแหละจะอะไรนักหนา คนพวกนั้นมันก็แค่ชาวบ้านชาวสวนชาวไร่แม่บ้าน แค่นั้นน่ะทำไมผมจะใช้ไม่ได้ฮะ
แต่คนงานพวกนั้นน่ะเขาลงแรงทำงาน ให้แกได้มีชีวิตที่สุขสบายแบบนี้ไง ถ้าแกยังไม่สำนึกและยังทำตัวแบบนี้นะ แกก็ไม่ต้องขึ้นเป็นรองประธาน ฉันไล่แกออก
อะไรนะพ่อ นี่พ่อถึงกับไล่ผมออกเลยเหรอ แค่ผมไปใช้แรงงานพวกลากหญ้าพวกนั้นเนี่ยนะ เฮ้ยนี่ผมเป็นลูกพ่อนะ พ่อจะเห็นคนอื่นดีกว่าผมแล้วไล่ผมออกเหรอ
เออไล่ออก
ถั่วไหมครับถั่ว ถั่วไหมครับ ถั่วไหมครับ เฮ้ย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 
โอ้ย คุณเป็นไรไหมคะมาค่ะเดี๋ยวฉันช่วย
ครับ ขอบคุณครับ
เอารถขึ้น
ช่วยเอารถขึ้นหน่อยครับ
ค่ะ
โอ้ โหขอบคุณมากครับ
แต่ หน้าตาก็ดี ทำไมมาขายถั่วต้มคะเนี่ย โอ๊ยที่เหลือเก็บเองได้ใช่ไหมคะพอดีว่าฉันรีบอะค่ะ
อ๋อได้ครับได้ขอบคุณครับ ถั่วไหมครับ ถั่วไหมครับถั่วต้มถุง20ครับโอ้ยทำไมมันขายยากขายเย็นอย่างนี้วะ แล้ววันนี้จะมีเงินกินข้าวไหมเนี่ย ถั่วไหมครับ ถั่วครับถั่วต้ม
นี่ลูกท่านเจ้าสัวนี่ใช่ปะวะ ใช่ไหมน่ะเฮ้ย ใช่จริงๆด้วย ไงล่ะ ทำไมถึงได้มาขายถั่วอยู่แบบนี้
ก็ไม่ทำไมอะครับ ผมก็ขายถั่วถุงละ20เอาไหมล่ะครับ
ไม่เอาอ่ะ ของแบบนี้ฉันกินไม่ลงหรอกนะ ขนาดแม่บ้านอย่างฉันเนี่ย ยังไม่อยากกินของของนายเลย ฉันก็ไม่กล้ากินด้วย แล้วนายจะไปขายให้ใครเขาได้ฮะ
ไม่เอาใช่ไหมครับ ไม่เอาก็หลบไปเสียเวลาทำมาหากินผมหมด เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ย โอ้ย เฮ้ย
ทำแรงไปเปล่าวะ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย นี่เธอทำแบบนี้ทำไมฮะ
ก็ฉันเปลี่ยนใจ ว่าฉันจะกิน อยู่ดีๆฉันก็อยากจะกินขึ้นมาแล้วนายจะทำไม
จะกินก็เรียกดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องทำร้ายคนอื่นแบบนี้เลย
ฉันไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย แล้วถึงฉันจะทำแบบนี้เนี่ย แล้วนายจะทำไม ที่นายเคยทำกับฉันเมื่อก่อนน่ะฉันยังอดทนได้เลย กาแฟค่ะ
กาแฟธรรมดาแบบเนี้ยผมไม่กินหรอกนะ เอาไปเก็บซะ
ค่ะ
ผมเปลี่ยนใจแล้วผมจะกิน
คุณคะ ถ้าคุณจะทานทำไมไม่บอกกันดีๆล่ะคะทำไมต้องมาทำให้มันเลอะเทอะขนาดนี้ด้วย
แล้วจะทำไม เฮ้ย ลมเสีย เช็ดด้วยนะ แล้วยังไง เพราะแบบนี้เธอเลยมาเอาคืนฉันเหรอ
เปล่าค่ะ ฉันก็แค่มีโอกาสที่จะได้ทำเรื่องแบบนี้ คุณลองคิดดูสิ ว่าจะมีสักกี่ครั้ง ที่แม่บ้านอย่างฉันจะได้มายืนด่าลูกท่านเจ้าสัวอยู่แบบนี้ แต่ก็นะ เนี่ย คงจะโดนพ่อตัดหางปล่อยวัดมาสิถึงได้มาขายถั่วต้มอยู่แบบเนี้ย ก็สมควรอยู่หรอก ทำกับคนอื่นเขาไปเยอะนี่ โอ้ยไม่กินละ สกปรก
เฮ้ยทำไรอะ นี่ เฮ้ย ทำไมมันลำบากยากเย็นขนาดนี้เนี่ย เก่งแค่ขายถั่วแค่นี้ แล้วเมื่อไหร่จะมีปัญญาไปออกรถเนี่ย
โอ้ยทำไงดี รถมาเสียอะไรตอนนี้ ทำยังไงต่อดีเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ หูย แล้วคุณร้อนจี่เลยอะ ผมว่าน่าจะขับไม่ได้ไปอีกสักพักหนึ่งอะครับ
หรอคะ แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ฉันต้องรีบเอาสัญญาไปให้บริษัทตรงหัวมุมตรงนู้นนะคะ อุ้ยถ้าไม่ทันนี่ มีหวัง
อะไรครับ บริษัทตรงหัวมุมทำไมอะครับ
ก็ เห็นเขาว่ามีปัญหาเรื่องการส่งออกครั้งล่าสุดอะค่ะ เลยทำให้บริษัทเนี่ย ขาดทุนไปหลายสิบล้านเลยนะคะ แล้วก็มีปัญหาอื่นๆอีกตามมา ฉันเป็นบริษัทขนส่งเจ้าใหม่ที่ท่านเจ้าสัวเนี่ยขอให้บริษัทฉันเข้ามารับงานแทนเจ้าเก่าที่มีปัญหา แต่เอ๊ะฉันมาเล่าให้นายฟังทำไมเนี่ย
เออ งั้น ไปครับเดี๋ยวผมไปส่ง
ฮะ เอ้ย
เนี่ยครับ
สามล้อเนี่ยนะคะ
ใช่ครับรีบไปกันเถอะครับ รีบไปช่วยเขาไม่ใช่เหรอครับเดี๋ยวไม่ทันนะ
ค่ะ
นะครับ
แต่เดี๋ยวฉันไปเอา เอกสารแป๊บนึงนะคะ
อ๋อครับ เออ อ๋อ ไปครับ
นั่งได้จริงๆนะคะ
ได้ครับ ไปเร็วครับ
โอ้ย
เดี๋ยวไม่ทัน
ค่ะ โอ้ย
โอ้โอ้ โอ้
ดีๆนะนายดีๆนะ
ครับครับ
โอ้ย
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะงั้นขอตัวก่อนนะคะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณหมิวมากเลยนะครับถ้าไม่ได้บริษัทขนส่งของคุณหมิวมาช่วยในการส่งออกครั้งเนี้ย ลูกค้าคงต้องยกเลิกสินค้าทั้งหมดของผมแน่เลย ยังไงก็ขอบคุณคุณหมิวมากนะครับที่เข้ามาช่วยผมได้ทันเวลาพอดี ไม่งั้นผมต้องพังไปมากกว่านี้แน่ขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ค่ะยังไงเนี่ยฉันก็ตั้งใจมาช่วยอยู่แล้ว อ๋อยังมีน้องอีกคนนึงนะคะที่ช่วยคุณไว้ เขาน่าจะนั่งรออยู่ข้างนอกอะค่ะ นี่ไงคะเพราะน้องคนนี้เลยคะที่ช่วยคุณไว้อีกคนทำให้ฉันเนี่ยเข้าร่วมเซ็นสัญญาได้ทันเวลาแล้วก็เริ่มส่งสินค้าได้ทันทั้งหมด
ปอ นี่ลูก
ครับพ่อ
อ้าวนี่คุณสองคนเป็นพ่อกับลูกกันเหรอคะ แล้ว ทำไมลูกชายท่านเจ้าสัวถึงไปขายถั่วต้มล่ะคะ
นั่นก็เพราะว่า ไล่ออก ถ้าฉันไล่แกออกจากการเป็นลูกได้ฉันไล่ไปแล้ว เอาไป แล้วไปเป็นพ่อค้าขายถั่วต้มซะ อย่าคิดนะ ว่าจะขึ้นมาเป็นรองประธานได้แบบสบายๆ
ฮะ พ่อค้า ผมที่เรียนจบนอกเนี่ยนะพ่อจะให้ไปเป็นพ่อค้า ผมไม่ทำอ่ะ ทำไมผมต้องทำด้วยอ่ะพ่อ
ไม่ทำ <laughs> ถ้าแกไม่ทำ แกก็ไม่ต้องเอาอะไรของฉันไปสักอย่าง ฉันจะเอาบริษัทเข้าตลาดหุ้น หรือไม่ก็ขายทิ้งไปซะ หรือเจ้าไปบริจาคดี เพราะคนอย่างแกนะ มันเจ้ายศเจ้าอย่าง คิดว่าตัวเองเป็นลูกประธานแล้วจะเหยียบย่ำใครยังไงก็ได้ แกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ในสิ่งที่แกทำนะ เพราะงั้น อาชีพพ่อค้าถั่วเนี่ยแหละเหมาะกับแกที่สุดแล้ว จะได้รู้ว่าอาชีพเนี่ยกว่าจะได้เงินมามันลำบากขนาดไหน
โถพ่อ
ก็เพราะแบบนี้แหละครับ เพราะนิสัยที่ชอบเกเรของเขาอ่ะ ผมเลยต้องสอนด้วยวิธีนี้
<laughs> ท่านเจ้าสัวนี่ใช้วิธีสอนลูกแบบแปลกๆดีเหมือนกันนะคะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนดีกว่า ฉันว่าพ่อลูกน่าจะมีเรื่องคุยกันอีกเยอะเลย <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่พ่อทำไมพ่อไม่บอกผมว่าบริษัทเรากำลังแย่ ผมก็อยากช่วยพ่อบ้างนะ
ก็เพราะมันยังอยู่ในความดูแลของฉันไง แกเป็นเด็กใหม่ไฟแรง ฉันจะเอาเรื่องแบบเนี้ยมาทำให้แกทุกข์ใจได้ยังไงล่ะ
แล้วผมก็ขอโทษพ่อด้วยนะ ที่วันๆเอาแต่เที่ยวเล่นผ่านเงินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมรู้แล้วแหละว่าเงินเนี่ยมันหายากขนาดไหน แล้วหลังจากนี้ผมก็จะไม่ดูถูกใครอีกแล้วแหละ เพราะว่าผมเข้าใจความรู้สึกพวกนั้นแล้ว
ถ้าแกคิดได้แบบเนี้ยก็ดีแล้ว ปรับเปลี่ยนตัวเองสมัย แถมครั้งเนี้ยเป็นเพราะแกนะ บริษัทเราอ่ะถึงไปต่อได้ เพราะงั้น ฉันจะยกตำแหน่งประธานบริษัทให้แกบริหารต่อจากฉันเลยก็แล้วกัน
ครับ ประธานเลยเหรอครับ ขอบคุณครับพ่อ ผมจะตั้งใจทำให้เต็มที่แล้วบริษัทของเราจะต้องพัฒนาขึ้นไปอีกอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับพ่อ
ที่ลูก
ครับพ่อ
ท่านประธานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮะ ท่านประธานเหรอ สวยแล้วโอ๊ย
ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่เคยทำไม่ดีกับคุณไว้ ยังไงหลังจากนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ